คนที่สร้างชื่อว่าพระเจ้าปราสาททอง พระองค์แห่งแรกอยู่ที่ตัวอโยธยาหนึ่งที่ยังคงเหลืออยู่ที่เหลือคือคอหลบหน้า ปูนแต่ที่มันพังไปเนี่ยเพราะแต่ว่าคนที่มาเช็ดทำเนี่ยนะมาเจ็ดคนก็โดนผึ้งต่อยพระเจ้าตากจะมีเรื่องที่ในชีวิตของพระองค์ท่านบั้นปลายพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เมื่อครองราชย์และทางไปถึงสี่ครั้งแล้วก็ปัจนี้คนที่สร้างชื่อว่าพระเจ้าปราสาทเมื่อหนึ่งร้อยสิบห้าปีที่แล้วปรากฏว่ามีคนคนหนึ่ง ไปแล้วเราก็จะเอามือด้านที่ถนัดที่สุดยันฝ้าต่างของพระองค์เอาไว้ ภาคแล้วองค์ที่สอง ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ ก็ในส่วนของโรงเรียนผู้ชาย